เฮ้ย ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยนี่อะไร มีดเหรอไม่เอา ก็มาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย รู้สึกว่าตอนนั้นฉันเผลอหลับไปแป๊บเดียวเองทำไมบ้านมันพังซะขนาดเนี้ยโอ้มันขี้โล่งเลย มีใครเอานิวเคลียร์มาถล่มหรือเปล่าวะ ลืมบอกไป อย่างหนึ่งลืมบอกไปเลย ช่องเราไปกลุ่ม Discord แล้วนะ อย่าลืมด้วย ช่อง รีบไปเข้าร่วมด่วนเลย ช่องก็ปัญญาอ่อนที่หายไม่ต้องไปเข้าหรอก นี่คือเตือนนะ ถ้า อยากคุยก็ ตามใจ ถ้าใครอยากคุยกับผมก็ตามใจตามใจตามใจอ่ะ ผมมีกลุ่ม Discord แล้วผมก็จะใส่ที่คำอธิบายด้านล่าง แล้วตอนนี้กูไปอยู่ที่ไหนเนี่ย ลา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  เฮ้ย เฮ้ย ศพใครเนี่ย มีทั้ง ไร้หัวกับหัวขาด ไร้หัวกับหัวขาดมันก็เหมือนกันไหมวะ โอ้เท้าใครเนี่ย เอาคืนไปแล้วกันนะ เขาควรจะไปต่อแล้ว ไปนี่ น่ากลัวเว้ย เฮ้ยนั่นมัน ซอมบี้อยู่เป็นกลุ่มเลยได้ฉันจะใช้วิชา The Matrix ที่ฉันเคยเรียนมาจากครู ขั้นแรกคือทำขาจะถีบเขาแล้วก็เอาหัวโขกแม่ง จัดการได้เสร็จสับ เอาล่ะดูสิ โอเคมันตายแล้ว แก ดูสิมันตายยัง เหลืออีกคนตัวหนึ่ง โอเคมันตายไปแล้ว ตอนนี้ฉันไปอยู่ที่ไหนเนี่ย แกดูค้นด้วยทั้งดับเพลิง โอ้เอาไว้ตรงนู้นก่อน อันนี้อะไรเด็กกระดูกคน ที่หักสองท่อน มันจะโดนกัดมาด้วยแฮะ ช่างมันไปแล้ว เอ้ย ทั้งดับเพลิงทั้งดับเพลิงทั้งดับเพลิง ก็ยังชั่วหน่อย โอ้ถังดับเพลิงที่กันไฟได้ด้วย โอ้ มาอยู่กับไอ้ คนนี้พอดีเลย ไม่เกี่ยวดิมันตายไปแล้ว แน่นอนเก็บยาใส่กระเป๋า เอาหาย อ่าฮะเก็บยาใส่กระเป๋า อ่าฮะเดี๋ยวนะ ไอ้นี่มันคุ้นๆนะ ภาพแบบนี้มันคุ้นๆนะ ใช่ไหมวะ โอ้ อย่าบอกด้วยว่านี่คือ ทีโพสยังไงล่ะ ช่างมันไปแล้ว โอเค ผมก็ต้องผมมั่วเก็บใส่ ยังไงก็ตามละเก็บใส่กระเป๋าก่อน เดินมาเฮ้ยนั่นมันใคร แป๊บนึงนะผิดพลาดทางเทคนิคขอแก้บั๊ก แก้มันก่อนไม่เห็นแล้วเนี่ยขี้เกียจตัดต่อแล้วโคตรนานนะวิธีการทำก็แบบนี้นะ ฉีดเข้าไป ฉีดดิ ทำยังไงนะ แบบนี้มันกัดโอเค อันนั้นเป็น ที่โพสนอนเฉยๆแกนั่นหน้าตาก่อน อย่าเลย ฉันมีวัคซีนสามารถรักษาแกได้นะ แกชื่ออะไรบอกมาเดี๋ยวนี้ ฉัน ชื่อข้าวโพดแม่ ฉันชื่อข้าวโพดแม่ โอ้เดี๋ยวฉันชุบพวกแกสองคนให้ โอเคอัดไว้อยู่ เอานี่ไป
เฒ่าย่างออกไปหายมันโหลด
Activate แล้วก็
ย่างออกไปหายมันโหลด ไปเบิ่งลูกเขาเฮ็ดอีหยังกันแน่
โอ้ แล้วอะไรต่อแล้วยังไงโอ้ฉันเกิดมาเข็มนี่คืออะไรโยนไปใส่ข้าวโพดแมนสิ โอ้ได้ ดีมันอะไร โอ้ ซอมบี้คนโง่เลยใช่ อ้าวอยากแกล้งคน สู้การเป็นซอมบี้น่าจะดีกว่า นี่ไงเก็บใส่กระเป๋า ช่างมันเก็บใส่กระเป๋าแล้ว โอ้จะต้องขอบใจนายมากเลยนะที่ ว่าแต่ฉันมาอยู่นี่ได้ไง ง่ายๆเลยนะ แกเป็นซอมบี้ยังไงล่ะ เฮ้ยฉันเป็นซอมบี้ไอ้เกมใช่ ใช่นายเป็นซอมบี้ ตาย ตายตาย มันต้องช่วยเรานะ ไม่กลับบ้าน แต่ว่าเราพังไปแล้วนะเอาจริงดิ ไป รอด้วยจะกลับบ้านอู้บ้านไม่เห็นพังเลย คุณผิดบ้านแล้วมั้ง โอ้ยสู้คนเดียวก็ได้วะ แน่นอนเตรียมหุ่นฮอลโลแกรมมา สมมติว่าเป็นซอมบี้แต่มันคือโฮโลแกรมนะ
ไหลมันโหลด
แหมแม่งเล่นเกมฆ่าได้แค่2ตัวเอง ขอได้ เว้ยกระโดด โปรแกรมโคตรสมจริงเลย ใช่ทำไมหุ่นมาอยู่นิ่งๆไง โอ้ เคลียร์ เบิร์ดเครื่องใช้โฮโลแกรมแล้วก็ เว้ยเฮีย ของนี้มันยากขึ้นโฮโลแกรมขยับได้ พอด ปืนนี้ไม่แรงพอ แกต้องใช้ปืน นี้มันถึงจะแรง ใช่แล้วแกต้องใช้ปืนนี้มันถึงจะแรง อ๋อ ตอนนี้โคตรแหลกเลย ละ ลูกวัวโคตรเลยลูกวัว ยิงไปครับเพื่อความสนุกอย่างเดียว อีกอย่างนะถ้าไม่ตาย แล้วก็ เครื่องยิงอัตโนมัติยังไง นี่วิธีการทำกดตรงนั้นเรื่อยๆไอ้กดตรงที่ยิง โอ้ย โอ้ รู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆข้างหลังใช่ ว้าว ขอบคุณที่ดูจนจบคลิป น่าเบื่อไหมล่ะ เอาล่ะ ช่องเรามีกลุ่ม Discord แล้วนะ ยังมีอีกนะ ไปรับชมต่อ นอนพื้นเหรอ ลืม ที่เดิมเหรอ เฮ้ยเพื่อนมึงเงียบๆหน่อยกำลังดู Netflix อยู่ ไม่เป็นไร ได้ เดี๋ยวนอนต่อเดี๋ยวนะ เฮ้ย ส้มอะไร เป็นไรเปล่า ไม่เป็นไรเนี่ยนั่งดูทีวีอยู่นี่ อ๋อได้นอนต่อ นอนท่านไม่ มีใครอยาก คุยในช่อง Discord ที่ไม่มีอะไรเลย ของผมนะครับ ก็ไปดูก็ มีลิงก์ไว้ ใต้คลิป